สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องและเพื่อนๆนะคะ วันนี้ก็มาพบเจอกับนกมีดหมอนะคะ วันนี้นกมีดหมอก็ได้มีมีดของหลวงพ่อเดิม มาให้ทุกท่านได้รับชมนะคะ ทุกท่านเดี๋ยวเรามาชมเล่มแรกกันเลยนะคะ เล่มแรกนี้ เป็นด้ามงาฝักงานะคะ จะเป็นมีดสามกษัตริย์นะคะ นี่นะคะ เป็นมีดสามกษัตริย์ด้ามงาฝักงานาคเงินทองนะคะ ความยาวด้ามรวมฝักเล่มนี้นะคะ จะอยู่ที่3 นิ้วครึ่งนะคะ อยู่ที่3 นิ้วครึ่งนะคะ นี่ก็จะรัดด้วยนาคเงินทองนะคะ เป็นมีดสามกษัตริย์นะคะ นี่ค่ะทุกท่าน มีความสวยงามมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมด้านในของมีดกันนะคะ ด้านในของมีดก็จะเป็นเสมาใบโพนะคะ โพเต็มใบนะคะทุกท่าน เฉพาะใบนะคะมีความยาวอยู่ที่ นิ้วครึ่งนะคะทุกท่าน ความยาวเฉพาะใบนะคะ อยู่ที่นิ้วครึ่งนะคะ ร่องลึกกระดูกงูชัดเจน กระหนกดอกไม้นะคะ มีความสวยงามนะคะ ข้างมวลสารแน่นหนาไม่โยกไม่คลอนนะคะ นี่นะคะทุกท่าน ท่านใดมีใจรักและใจศรัทธามีดหลวงพ่อเดิมวัตถุมงคลนะคะ ก็โทรมาสอบถามนกมีดหมอได้นะคะ เป็นทั้งโทรและไลน์นะคะ ทุกท่าน นี่นะคะ เป็นมีดสามกษัตริย์นะคะ แล้วก็เล่มที่สองนี้ก็จะเป็นมีดสองกษัตริย์นะคะ ทุกท่าน ด้ามงาฝักงานะคะ ความยาว ด้ามรวมฝักเล่มนี้จะอยู่ที่2 นิ้วครึ่งนะคะ เป็นมีดสำหรับพกพาเล็กมากๆเลยนะคะ ด้ามรวมฝักอยู่ที่2 นิ้วครึ่งนะคะ ทุกท่าน มีความเก่าเก็บมากๆเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นคราบไคลของการ เก่านะคะ เป็นมีดที่เก่ามากๆเลยนะคะ ทุกท่าน ตรงนี้นะคะ ด้ามงาฝักงานะคะ นี่นะคะ นี่ก็จะรัดด้วยแหมเงินนะคะ ทุกท่านก็จะเป็นนาคนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมด้านในกันเลยนะคะ จะเป็นใบโพธิ์เต็มใบนะคะ กระดูกงูร่อง ลึกกนกดอกไม้ชัดเจนสวยงามนะคะ เป็นมีดขนาดพกพาสำหรับใส่กระเป๋าเดินทางไปไหนมาไหนนะคะ ไม่ว่าเราจะเดินทางไปไหนมาไหนนะคะ เราก็พกมีดไปด้วยนะคะ พุทธคุณของหลวงพ่อนั้นเข้มขลังอย่างแน่นอนนะคะ ทุกท่าน ความยาวเฉพาะใบนะคะ จะอยู่ที่ นิ้วครึ่งนะคะ เฉพาะใบมีดนะคะ มีความยาวอยู่ที่นิ้วครึ่งนะคะ เล่มนี้ ด้ามรวมฝักก็จะอยู่ที่2 นิ้วครึ่งนะคะ ไม่โยกไม่คลอนนะคะ ข้างมวลสารแน่นหนานะคะ นะคะ ทุกท่าน แล้วก็เล่มที่3นะคะ ก็จะเป็น ด้ามงาฝักงาเหมือนกัน จะเป็นมีดสองกษัตริย์นะคะ เล่มนี้ ขนาดเล็กเหมือนกันเลยนะคะ เป็นมีด สองกษัตริย์ ความยาวด้ามรวมฝักก็จะอยู่ที่ เล่มนี้จะอยู่ที่3 นิ้วนะคะ ด้ามรวมฝักอยู่ที่3 นิ้วนะคะ ทุกท่าน งาก็เป็นงาเก่าเก็บมากๆเลยนะคะ มีความสวยงามนะคะ มีความเก่าเข้มขลังนะคะ ทุกท่าน นะคะ เป็นสีมาใบโพธิ์เต็มใบนะคะ ข้างมวลสารแน่นหนาไม่โยกไม่คลอนนะคะ นะคะทุกท่าน เวลาเราไปไหนมาไหนเราก็พกมีดของท่านไปด้วยนะคะ ไปนอนค้างอ้างแรมที่ไหนก็พกมีดไปด้วยนะคะ นะคะทุกท่าน ท่านใดสนใจก็โทรมาสอบถามนกมีดหมอได้นะคะ เป็นทั้งโทรและไลน์นะคะ ตรงนี้ก็มีที่เสียบใส่เสื้อได้นะคะ ใส่กระเป๋าเสื้อนะคะ ถ้าเราไม่อยากใส่กระเป๋าเราก็เสียบใส่ที่เสื้อก็ได้นะคะ สำหรับพกพาติดตัวไปไหนมาไหนเลยนะคะ นะคะทุกท่าน วันนี้ก็เอามาให้ทุกท่านได้รับชมนะคะ เป็นมีด สองกษัตริย์ เป็นมีดสามกษัตริย์นะคะ ท่านใดสนใจ หรืออยากสอบถามเพิ่มเติมก็โทรมาหานกมีดหมอได้นะคะ เป็นทั้งโทรและไลน์นะคะ ทุกท่าน สุดท้ายนี้นกมีดหมอก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่ กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้นกมีดหมอนะคะ สุดท้ายนี้นกมีดหมอก็สวัสดีค่ะ